แปลงหญ้าให้เป็นเนื้อ นี่คือเนื้อหาสาระสำคัญที่ทำให้กระต่ายกลายเป็นอาหารของมนุษย์มากขึ้น และเป็นไปตามนโยบายของคิม จองอึนผู้นำเกาหลีเหนือที่บอกว่าถึงเวลาต้องเลี้ยงกระต่ายอย่างจริงจัง หากยังอยากได้สารอาหารครบ ไม่จบชีวิตอย่างอดอยาก หากโควิดยังไม่จบครับ ชานกรุงเปียงยาง เมืองหลวงของเกาหลีเหนือ มีฟาร์มสหกรณ์ชื่อโซชิน ซึ่งเป็นที่ทำกินของซุกซอนแอร์ ที่ตอนนี้มีกระต่ายให้เลี้ยงอยู่ สามร้อย ตัว เธอบอกว่ากระต่ายเป็นสัตว์กินน้อย แต่น้ำหนักเพิ่มเร็วมาก แค่ หก เดือนก็ ห้า กิโลแล้ว ตลอดทั้งปีนี้สื่อหลักของเกาหลีเหนือเล่นข่าวการเลี้ยงกระต่ายบ่อยมาก เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา คิม จองอึนผู้นำเกาหลีเหนือ ก็เน้นย้ำความสำคัญของการทำปศุสัตว์ โดยเฉพาะการเลี้ยงกระต่าย ถือเป็นนโยบายของรัฐในการแปลงหญ้าให้เป็นเนื้อ เพื่อชาวเกาหลีเหนือทั้งมวล ลดค่าใช้จ่ายในการบริโภค แต่เพิ่มและพัฒนาการป้องกันโรคในสัตว์ให้มากที่สุด นโยบายของพรรคแรงงานแห่งเกาหลี ซึ่งก็คือรัฐบาลเกาหลีเหนือนั่นเอง จะใช้คำว่าแปลงหญ้าให้เป็นเนื้อ เพื่อจูงใจประชาชนรวมถึงทหาร ให้ใช้ประโยชน์สูงสุดจากสิ่งที่มีในยามที่ประเทศยากลำบาก แต่การเลี้ยงกระต่ายไม่ลำบาก บางคนเลี้ยงไว้ใต้บันไดบ้านก็มี กระต่ายจะออกลูกได้ถึง ห้า ครั้งต่อปี และมากถึงครั้งละ เจ็ดถึงสิบเอ็ด ตัว เลี้ยงแล้วก็แบ่งปันไปให้ทหารและเพื่อนบ้าน บางบ้านเลี้ยงแค่ สามสิบ ตัว แต่ละเดือนได้ลูกกระต่ายประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัว ปีหนึ่งจึงมากกว่า หนึ่งพัน ตัว ให้เนื้อมากกว่า สาม ตันต่อปี กระต่ายหนึ่งแม่สามารถผลิตลูกให้เนื้อเท่ากับลูกวัวหนึ่งตัวในหนึ่งปี ปกติเกาหลีเหนือต้องพึ่งพาพันธมิตรสังคมนิยม แต่หลังจากการล่มสลายของสหภาพโซเวียต ประกอบกับเกิดทุพพิกภัยในทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ทำให้ไม่สามารถเลี้ยงดูประชาชนได้อย่างตั้งใจ แต่ช่วงนี้ใครมีใจจะกินเนื้อกระต่ายในเกาหลีเหนือ ก็ไปหากินได้ในภัตตาคารย่านใจกลางเมืองกรุงเปียงยาง ความจริงชาวเกาหลีเหนือก็ไม่ได้นิยมชมชอบการกินเนื้อมากนัก คนที่พอจะมีเงินหน่อยก็มักจะกินเนื้อหมูหรือเนื้อวัว
들의 요구에 따 라 여러 가지 요리 를 만들지 만
เชฟของร้านบอกว่าเนื้อกระต่ายทำได้สารพัด
지금과 같은 계절 에는
ลูกค้าอยากกินแบบไหนทำให้ได้หมด
뜨 끈한 토끼 고기탕을
และช่วงนี้มีคนสั่งเนื้อกระต่ายเยอะมาก
찾 는 사람들이 많 습니다.
ลูกค้าบางคนกินแล้วก็บอกว่าเนื้อกระต่ายอร่อย มีสารอาหารมาก และดีสำหรับคนที่เพิ่งฟื้นไข้ใหม่ๆ พูดง่ายๆก็คือชอบกินกระต่ายนั่นเอง สรุปแล้วกระต่ายนั้นเลี้ยงง่าย กินง่าย อยู่ง่าย และออกลูกง่ายมากครับ แต่ที่ยากสำหรับหลายคนก็คือต้องใจแข็งแค่ไหนในการตัดสินใจกินกระต่าย เพราะกระต่ายนั้นทั้งน่ารักน่าเอ็นดูมากกว่าน่ากิน เห็นทีต้องโทษคิม จองอึนและการระบาดของโควิดที่ทำให้ชีวิตน้อยๆของกระต่ายตายมากขึ้นครับ